สวัสดีครับ ผมนายชัยสิทธิ์จากบริษัท codemobiles นะครับ ในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปเจาะลึกแล้วก็ทำให้ดูเลยนะครับ ก็คือเป็นคลิปต่อจากเรื่องของการที่ว่าใน Angular 13 เนี่ยนะครับเราจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง คลิปก่อนหน้านี้ผมได้พูดภาพโดยรวม ในคลิปนี้ผมจะมาพูดเจาะลึกนะครับ ในส่วนของการเปลี่ยนแปลงที่เป็นเรื่องของโมเดล นะครับก็คือ เวลาเราสร้างตัวโมเดลหรือเขาเรียกว่าคลาสนะครับที่ใช้ในการ ปั้นข้อมูลนะครับ หรือใช้ในการเขาเรียกว่า parsing หรือทำการ map กับข้อมูล JSON ที่วิ่งเข้ามา ใน ตัว Angular 13 เขาจะแนะนำว่าให้ใช้เป็น Interface นะครับจะดีกว่า ซึ่งเอาละเรามาดูกันที่ฝั่งขวาผมนะครับ จะเป็นฝั่งของที่เป็น Angular 13 นะครับ ก็ผมจะทำการขยายนิดหนึ่งนะครับ ก็ผมจะไปยังโฟลเดอร์โมเดล ตอนที่เราเรียนเนี่ยนะครับ ในคลิปเนี่ยบางทีเราจะอ้างเป็น Interface นะครับอ้างเป็น Class ก็บอกแล้ว Angular 13 ก็จะแนะนำว่าให้เป็น Interface นะครับ คราวนี้วิธีการ ที่เราจะเขาเรียกว่าเปลี่ยนทำยังไง ผมจะทำให้ดูนะครับ ก็ อันนี้คือจะเป็นฝั่งของ Angular 12 นะครับ หรือพูดง่ายๆคือมันจะอยู่ในคลิปนะครับ ก็จะมาดูกันว่าถ้าเกิดเราเปลี่ยนจาก Class Interface ทำยังไง เราคงจะต้องไปที่โมเดลก่อน นะครับ ผมขออนุญาตนะครับ เดี๋ยวในคลิปเนี่ยก็จะมีการพูดถึงการสร้างเจ้าตัวโมเดลนะครับที่ชื่อ Product ของเดิมจะเป็น Class วิธีการแก้นะครับ แล้วก็พิมพ์คำ Interface เข้าไป แบบนี้ Interface ก็คือเป็นการระบุเขาเรียกว่า shape หรือรูปแบบ ว่าเป็นการนิยามแล้วกันว่า เจ้าตัว Product เนี่ยจะต้องมีตัวแปรอะไรบ้างนะครับ ก็ในเคสนี้ก็บอกอ๋อฉันต้องมีตัวแปรที่ชื่อว่า name นะครับแล้วก็ใส่เข้าไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บเข้าไป เนื่องจากว่าในเคสนี้เนี่ย interface เนี่ยมันไม่ต้องทำการใส่ว่าจะต้องมีไม่มีนะครับ ก็คือพูดง่าย interface เป็นแค่การบอกว่าจะมีตัวแปรเหล่านี้นะครับ แต่ว่าเราสามารถระบุเป็น optional ได้นะครับอย่างเงี้ยระบุได้ว่าอันนี้อาจจะไม่ต้องใส่ใน interface ก็ได้นะครับแต่ว่า เขาเรียกว่าไอ้เครื่องหมายตกใจเนี่ยไม่จำเป็น นะครับ คราวนี้ เบื้องต้นก่อนเนี่ย Angular 13เนี่ยพยายามแนะนำว่าพยายามลดการใช้ตัวแปร any นะครับ data type any any คือใดๆคือถ้าเกิดเรายังไม่อยากเจาะจงว่าจะเป็น type ไหนก็เป็น any แต่ใน Angular 13 เนี่ยมันจะไม่ค่อยแนะนำนะครับให้ใช้ any ก็จริงๆก็มันก็ไม่ควรใช้ any อยู่แล้วแหละนะครับ อันนี้เราก็ควรจะรู้ type แท้จริงของมัน ซึ่งอันนี้เราเช็คมาแล้วว่าโอเค เป็น type ชื่อว่าไฟล์นะครับ ก็ใส่ type ที่ถูกต้องเข้าไปไฟล์ แล้วก็ image เนี่ยมันก็ในเวิร์กช็อปเราเนี่ยจะมี part ที่เป็นการ insert แล้วก็ edit นะครับ เวลาเรา edit เนี่ยมันจะไม่ได้ว่าเราไม่มีการแก้ไขรูปภาพ ก็เลยมองว่ารูปเนี่ยอาจจะใส่เป็นเครื่องหมาย question mark เป็น optional นะครับ คือเขาเรียกว่า จะใส่นะครับ จะมีการระบุ image หรือไม่ระบุ image ก็ได้นะครับ เอาละเมื่อเราแก้นี้เสร็จปุ๊บนะครับมันจะส่งผลให้จุดต่างๆ ที่ทำการเรียกเจ้าตัว product class แบบเดิมเนี่ยมันมี error นะครับ ก็หลักๆก็จะเป็นพวกหน้า stock create นะครับ edit นะครับ ซึ่งพวกนี้เนี่ยมันจะมีไฟล์ที่เป็นไฟล์ TypeScript นะครับ ก็คือไฟล์อันนี้นะครับ ถ้าเกิดเราเลื่อนมาด้านล่างเนี่ยเราจะเห็นว่ามันจะแดงนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะทำการกดตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ restore มัน เพื่อให้มันมีเขาเรียกว่า component ที่ถูกต้องนะครับ ผมก็จะเป็น npm i นะครับ ในขณะเดียวกันนะครับ ผมก็ทำการแปลงไอการประกาศแบบในวิดีโอที่มีแบบคลาสเนี่ยนะครับ ให้เป็น interface แทนก็ก๊อปตัวนี้มาวางนี้ colon นะครับอันนั้นก็มองว่าเราจะทำการปั้นข้อมูลนะครับ ตรงบริเวณนี้ก็ให้เป็นปีกานะครับ enter แล้วค่อยทำการย้ายไอการปั้นข้อมูลเข้าไปในปีกา แทนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอารมณ์ของการสร้าง Object จาก Interface นั่นเองนะครับ อันนี้เราก็เปลี่ยนเป็นชื่อ field ที่มีอยู่ในตัว Interface ของ Product ก็คือลบเจ้าตัวนี้ไป นะครับ คราวนี้เนื่องจากว่ามันเป็นเขาเรียกว่า Interface นะครับ มันก็จะเป็นลักษณะเหมือน add object อะครับ เป็น key และ value ก็คือเปลี่ยนจากเครื่องหมายเท่ากับเป็นเครื่องหมายนี้แทนนะครับ ถัดมานะครับ ส่วนนี้ก็คือ value ที่ pass เข้ามาก็เป็น key และ value นะครับ โอเคไหมครับ ก็อันนี้คือเรียบร้อยละ อันนี้ก็ จุดหนึ่งนะครับ ผมก็จะแปลงจุดอื่นอีกนะครับ ก็รู้สึกว่าจะมีที่จุดของ create นะครับ แล้วก็ edit ก็เช่นเดียวกันนะครับ ก็จะมีการปั้นเหมือนกันตรงบริเวณนี้ผมก็จะก๊อปใส่ นะครับ ปึ๊บนะครับ ตรงนี้รู้สึกว่าจะ เป็น value นะครับ เหมือน value ผมน่าจะก๊อปมาเกิน ไม่ต้องก๊อป value นะครับ โอเค นะครับ แล้วก็มีอีกไหมที่หน้า home ขอดูนะฮะ หน้า home มีปั้นไหม product อาจจะต้อง search ดูนะครับ เหมือนที่หน้า home จะไม่มีนะตรง product นะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ ก็พูดง่ายคือจุดไหนก็ตามใน Angular 13 เนี่ยนะครับ เราจะไม่ประกาศเป็นคลาสเวลาเราสร้างโมเดลนะครับ คลาสเนี่ยจะเป็นกรณีที่เรามีพวก functional นะพวก functional คือมีฟังก์ชันมีอะไรพวกนี้ แต่ถ้าเกิดเราต้องการประกาศแค่ รูปแบบของตัว Data คือตัวรับ Data เราจะประกาศเป็นแบบ Interface แทนนะครับ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับในคลิปนี้ก็หวังว่าคงจะเคลียร์เวลาดูในคลิปวิดีโอมีการอ้างว่าสร้างโมเดลเป็นคลาสก็เปลี่ยนเป็น interface ซะนะครับ แล้วก็ดูตัวต้นแบบของ Angular 13 ได้เลยนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ